เมื่อวานเมื่อวานโทรหาเอ่อหมวดลบอ่ะ เจ้าของไอ้พี่ชายของพ่อน่ะเขาบอกว่าพ่อกระวนกระวายรอหลวงพี่อยู่กับ
ครับ
กับกับต่ออ่ะ
ครับ
เพราะว่า รู้แล้วก็ต้องรออ่ะ
ครับ
รู้ว่าลูกชายตามหาแล้วก็ต้องรอสองสามวันอะไรเงี้ย
ครับ ก
แล้วตื่นเต้นไหม
็ ก็มีตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น แต่นึกว่าจะให้รอนานหรอกไวกว่าที่คิดเยอะเลย
พอมันรู้ข่าวแล้วเนาะมันก็ใจจดใจจ่ออยู่ที่ตากเข้าใจอยู่
ใช่ ใช่ใช่ใช่
กังวลไหมหลวงพี่ที่จะไปเจอพ่อเนี่ย
ไม่กังวลดีใจครับ
ดีใจอ๋อ
ยิ่งรู้ว่าเขาป่วยยิ่งอยากเจอเขาอะ
อืมทำไมอ่ะ
ก็อยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงบ้างร่างกายสุขภาพเขาตอนเนี้ย เป็นห่วงอยู่เรื่องนี้ครับเรื่องสุขภาพเขาอะ
หลวงพี่ไปเป็นกำลังใจให้เขานะ
ใช่ครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้